หนูนาค่ะร่วมงานวันนี้
พูดถึง
ค่ะ
ค่ะกับ Uniqlo ค่ะ
เออ
ค่ะวันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Uniqlo ด้วยก็เป็นการมาเจอพี่ๆหลังจากที่ไม่ได้เจอมานานเนาะ
<laughs> นะ
นานมาก
เพราะว่าหนู
เออ
นานแค่ไหน
นาชอบไปเที่ยว
<laughs> ค่ะทำคอนเทนต์ไง
อ๋อ
เราเป็นยูทูบเบอร์
เออ
เอาทำงานทำงาน <laughs> อิจฉา
อ๋ออะไรขนาดนั้นแล้วใช่ทำงานใช่ค่ะ
<laughs> เหรอเนี่ย
กับคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างคะ
คอลเลคชันนี้นะคะก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็น
ถูกใจไหม
UT ก็คือเป็นเสื้อที่มีการสกรีนลายลงในเสื้อยืดนะคะไม่ว่าจะเป็นลายการ์ตูนลายหนังลายอะไรนะคะก็ร่วมกับทาง UT สามารถซื้อได้ทาง Uniqlo ค่ะ
เออหนูนาไม่ได้ออกงานนานเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นทำคอนเทนต์เต็มตัวเป็น creator เลยหรือยังไงลูก
เป็นละครเป็นทำคอนเทนต์ทั่วไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ออกมาตั้งแต่ช่วงโควิดก็ยังไม่ได้รับประมาณอีเวนต์เลย
เออ
แต่งานละครก็ห่างหายไปจากหน้าจอหลายปีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ละครหนูถ่ายปีกว่าแล้ว <laughs> ถ่ายค่อนข้างนานเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนหนังอันนี้ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าน่าจะให้เห็นกันได้ประมาณช่วงปลายปีนี้ใช่ค่ะ
เออ หนูนาวาง
เลือกรับมากขึ้นไหมคะหนูนากับละครแล้วก็หนังอะไรอย่างเงี้ย
เลือกรับพอสมควรค่ะเพราะว่าอายุก็เริ่มแก่แล้ว
อุ้ยไม่ค่ะ
เออ
ก็รับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทีละอัน
อืมเพราะอะไรคะเหตุผลก็คือเพราะเราต้องทำ creator ของ
ใช่ค่ะเพราะต้องทำแบบ
YouTube เราด้วย
คือจริงๆมันก็ต้องทำหลายอย่างควบคู่ไปเนาะต้องทำทั้งโซเชียลด้วยทั้ง YouTube โซเชียลหรือว่าทาง อ่า ไอไม่พูดใช่ไหมเนาะ <laughs> ก็อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างด้วยแล้วก็มาทำละครด้วยเพราะว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปก็ต้องทำหลายๆอย่างให้มันควบคู่กันไปด้วย
เออ เออ
อันนี้คือหนูนาเข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้นเหรอครับ
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้นเหรอ
ยังอยู่เบื้องหน้าอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกทางช่องฟรีทีวีใช่
อืม อืม
อืม
ค่ะ
คนเข้าใจผิดเยอะไหมเพราะว่าหลายๆคนเห็นว่าหนูแบบอัพ story ไปท่องเที่ยวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเอองานแสดงแบบว่าทำไมแบบหายแบบไม่ทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวเยอะใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้รับละครมา2ปีใช่ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็กลับมารับละครแล้วก็จะมีปีนี้น่าจะได้มีผลงานหลายๆอย่างออกมาให้ชมกันเยอะๆเลยค่ะแต่ว่าก็ทำทีละเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
อืม อ๋อ
อืมอืม
เราไปเที่ยวบ่อยไป
หลายคนเข้าใจผิดว่าอิ่มตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้อิ่มตัวใช่ไหม
เราจะไม่อิ่มตัวหรอกค่ะถ้าเรามีหนี้สิน
โอเค
บอก
รู้
ยังมี
เลย
เรื่อง
อะไรอีกคะต้องจ่ายค่าอะไรค่าบ้าน
ค่ะ โอ้ยเราต้องมีเรื่อยๆค่ะ
อ่าก็ซื้อ
เก็บเงินไปเที่ยว
<laughs> เราต้องมีเพิ่มเรื่อยๆ
เรื่อย
ต้องเก็บเงินไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญเลยไม่ใช่มันคือการทำคอนเทนต์ไงสุดท้ายเราก็เป็น ตอนนี้ที่ทำเป็น mini couple ก็เป็น content creator เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหลายๆอย่างเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยใช่ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆร้อนเงินเนาะร้อนเงิน
ประมาณนั้นค่ะช่วง2ปีที่หยุดนอกจากจะหมด passion แล้ว
ๆเออ
เออ
<coughs> ก็มีเรียนต่อแล้วพอหลังจากนั้นร้อนเงินปุ๊บเราก็กลับมารับงานเต็มที่เลยใช่ปีนี้รับงานเต็มที่ค่ะจะได้เจอกันบ่อยๆแน่นอนค่ะ
เออ
ร้อนเงินแล้วก็มีหนี้สินบางส่วนทำให้เรามีแรงในการทำงาน
<coughs> ใช่ค่ะ
ทำไมต้องอายตลอดเลยฮะเพราะอะไรฮะ
<laughs> เขินค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วหลายคนอิจฉาที่หนูนามากเหมือนเราได้ไปเที่ยวตลอดได้ไปแบบถ่ายคอนเทนต์ด้วยคือได้เงินด้วยอ่ะแต่ว่าก็ได้
อืม
ค่ะ
เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันจะเป็นช่วงก่อนหน้าที่หายไปเหมือนช่วงหาตัวตนเนาะจากการที่เรารับงานแต่งานละครเราก็จะไม่ได้เที่ยวเลยสุดท้ายเรามาทำเป็น
อืม อืมอืม
content creator ด้านการท่องเที่ยวแต่กลายเป็นว่ามันเหนื่อย เหนื่อยมากนะเพราะว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้เหมือนไปเที่ยวจริงๆมันต้องทำงานไปด้วยมันต้องคิดมีคอนเทนต์มีนู่นมีนี่หรือบางอันมีลูกค้าเข้าเราก็ต้องทำให้ได้เต็มที่ใช่ค่ะกลายเป็นว่ามันก็เหมือนเหนื่อยเหมือนกันแต่ด้วยหลายๆอย่างเราก็รู้สึกว่าเออด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปตอนนี้กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มงานนอกจากจะเป็นทางด้านฟรีทีวีเรามีหลายๆช่องทางให้เลือกมากขึ้นนอกจากนั้นช่องทางโซเชียลเนี่ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาให้มันได้เยอะๆมากขึ้นเยอะ
อืม เออ ค่ะ
ช่วงที่หม
มากๆเลย
ด passion เป็นความรู้สึกแบบไหนแบบอยากเลิกจากวงการไปเลยไหมหรืออยากหาอะไรยังไง
บอกตามตรงเลยเป็นช่วงไม่มีหนี้สินค่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นช่วงที่เราไม่มีหนี้สินเหมือนเราทำงานมาเยอะๆแล้วเราพอเราปลดหนี้เราก็เลยไม่ทำอะไรเลย
สบายสบายเหรอ
อืม
อยู่บ้านนอนเล่นเกมอ่านหนังสือการ์ตูนทำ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 แต่สุดท้ายแล้วก็มันนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ย เงินจะหมดแล้วนี่นาทำงานดีกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs>
เออ
ไม่ใช่แซวเล่นค่ะก็เหมือนกับว่าช่วงนั้นไปเรียนต่อปโทด้วยตอนนี้ก็จบแล้วหนึ่งตัวนะคะอีกตัวหนึ่งก็ปโทอีกตัวกำลังจะทำกระเสือกกระสนอยู่
อืม โอ้ ปลาทูสองใบเลย
สองใบค่ะใบหนึ่งน่าจะรับปริญญาเร็วๆนี้ค่ะ
ใบแรกนี่เป็นสาขาอะไรคะหนูนา
บริหารธุรกิจค่ะ
ใบที่สองเหรอคะ
ใบที่สองเป็นanti aging ค่ะ
อ๋อ
การแพทย์ชะลอวัยใช่ค่ะ
อันนี้เราตั้งใจสู้ให้แบบสองใบเลยไหมหรือว่ามันบังเอิญเข้ามาพร้อมกันหรือยังไง
มันบังเอิญค่ะเข้ามาพร้อมกันด้วยความที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้เราเล่นแต่ละครเนาะมันเลยทำให้เหมือนแบบเราอยากลองไปทำอย่างอื่นหนูเลยไม่รับละครเลย2 ปีแล้วก็ไปลองทำอย่างอื่นเรียนต่อปโทมาทำเป็น content creator ดูซิว่ามันจะดีไหมกลายเป็นว่าก็ได้มาเรียนเยอะเลยแล้วก็ content creator ตอนนี้ก็ช่องก็ถือได้ว่ากำลังเติบโตค่ะแต่ก็ต้องเติบโตต่อไปอีกก็ฝากด้วยนะคะปโทใบแรกจบแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีรับปริญญาเร็วๆนี้แต่ว่าปโทใบที่2เนี่ยถูลู่ถูกังอยู่ <laughs> ถูลู่ถูกังกับอาจารย์อยู่
เหมือน เหมือนเป็นการค้นหาตัวเองใช่ไหมคะหนูนา
ใช่ค่ะด้วยการค้นหาตัวเองแล้วก็มีช่วงโควิดเข้ามาด้วย
เออ อืม
ทำให้ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากไปลองทำอะไรอย่างอื่นแต่สุดท้ายก็ทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆมันคือการร้องเพลง
อืม
ใช่ ก็เลยกลับมาปีนี้ตั้งใจว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงเยอะมากๆใช่ค่ะ
อืมอืม
เออแล้ว comeback กลับมายังไงอะคะหนูนะเพราะหลายคนแบบว่าถ้าหายหน้าไปนานๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาหรือแบบอาจจะเงียบๆไปอะไรเงี้ยเรามีวิธีการยังไงในการแบบว่ากลับมาที่จะแบบหนูจะกลับมารับงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ดึงตัวเองนะ
ก็บอกทางพี่ๆเนี่ยแหละค่ะว่าหนูกลับมา
<laughs> บอกผ่าน
บอก
<laughs> ไม่ใช
สื่อ
วันสื่อเลย
่ แซวแซวค่ะคือก่อนหน้านี้คือมันจะมี2แบบก็คือแบบในโซเชียลโซเชียลเนี่ยจะเห็นเราบ่อยเพราะว่าเราจะรับงานทางโซเชียลเยอะมากที่ผ่านมาแต่ว่าทางฟรีทีวีหรือทางช่องทางที่มันเป็นตลาดค่อนข้าง
อืม อืม
mass เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเราเพราะว่าเราจะไม่ได้รับละครแต่ตอนนี้พอเรากลับมารับละครด้วยทำตรงนี้ด้วยทำสองอย่าง balance ให้มันควบคู่กันไปได้ไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจะค่อยๆเห็นภาพกันมากขึ้นค่ะและส่วนปีนี้ก็กลับมาขยันอยากทำงานค่ะ
อืม
เออแล้วมันมีความนอยไหมหนูนาพอเราหายไปอะไรเงี้ยกลัวแบบคนจะลืมผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลงานเก่าๆของเรามันก็มีกลับมา
ใช่ก็เลย
on บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคนก็ตามเยอะคนตามเยอะเลยค่ะว่าทำไมไม่เล่นละคร
อืม เออ อืม
ทำไมไม่ร้องเพลงคนชอบแบบอยากให้กลับมาร้องเพลงซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพอเราเลือกทำโซเชียลเราก็ไม่ได้ร้องเพลง
อืม
ไปเป็น content creator ด้านการท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เยอะมากและส่วนตอนนี้เราก็เลยรู้สึกโอเคเรากลับมาร้องเพลงบ้างแสดงละครบ้างให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันด้วยแล้วก็พัฒนาด้านโซเชียลไปพร้อมๆกันให้มันทันยุคสมัย
อืม เร็วๆ
แล้วมันต้องสู้เยอะกว่าเดิมไหมล่ะเพราะว่ามันมีนักแสดงเกิดใหม่คนร้องเพลงศิลปินเกิดใหม่ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูนา
เร็ว เอ่อ
โอ๊ยต้องบอกเลยว่า ทางด้านการร้องเพลงกับการแสดงเนี่ยยังประมาณหนึ่งนะคะสิ่งที่หนูรู้สึกว่าต้องสู้แบบ
อืม
หนักมากก็คือทางด้านโซเชียลอันเนี้ย
อืม
เออ
เพราะว่าหนูต้องบอกเลยนะเป็นตัวแทนของ content creator หลายๆคนเลยการที่จะทำ content create และครีเอทีฟงานเนี่ย มัน
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพราะว่าเวลาเรารับบทเป็นนักร้องหรือนักแสดงอ่ะเราเอาตัวเองเข้าไปสวมในบทบาทนั้น
อืม
อืม
แต่ content creator เราต้องคิดขึ้นมาเองจากตัวเราใช่มันต้องใหม่ตลอดอันเนี้ยเหนื่อยกว่าการเป็นนักร้องนัก
มันต้องใหม่ตลอดใช่ไหม อืม
เออ
แสดง
แล้วอย่างงานเพลงที่จะกลับมานี้จะทำในแพลตฟอร์มตัวเองหรือว่าอยู่กับค่ายหรืออยู่กับอะไรครับ
คือ
ตอนนี้มีกลับมาทำเป็นเริ่มจากการเป็นคอนเสิร์ตละครเวทีก่อนค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าอาจจะมีการทำนู่นทำนี่แต่เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างพัฒนาไปเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
เออ
อืมแต่ก็เรียกว่าตอนนี้คือก็ยังเป็นอิสระเนาะกับหนูนา
ได้ค่ะ เป็นอิสระค่ะเป็นอิสระแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ทุกที่ค่ะ
อืม
อย่างคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ล่ะคะหนูนะคะ
คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตของตัวเองค่ะหนูนา for the first time in forever ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้าง niche market ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับละครเวทีหรือเพลงทางดิสนีย์ที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะให้เราร้องหรือละครเวทีที่เราเคยเล่นหรือที่ยังไม่เคยเล่นหรือจะเป็นละครเวทีของต่างประเทศที่มันจะมีการแบบ
อืม
เดี๋ยวค่อยถามน้องหมอ
เพลงยากๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม
มา
โอ
ลิขสิทธิ์ก็
จับไมค์
เค
คือไม่มีปัญหาใช่ไหมเวลา
เออเคลียร์แล้วใช่ไหม
มีค่ะ มีทางทีม Showhopper เป็นคนจัดทำค่ะเขาก็มีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์
อ๋อ
ลิขสิทธิ์
เรียบร้อยใช่
อันนี้ใหญ่ขนาดไหนครับที่เราวางสเก็ตไว้
ไม่ใหญ่
ราชมัง
ไม่ใหญ่
แรงอยู่นะ
เราเพิ่งกลับมาค่ะคือหนูบอกทาง
อิมแพกละกันค่ะ
Showhopper ตลอดเลยว่าแบบพี่บัตรจะขายได้เหรอ
เออ
เพราะเรารู้สึกว่าคนน่ะมันไม่ได้เห็นเราร้องเพลงนาน คนจะจำได้เหรอว่าเราร้องเพลงคนอาจจะคิดว่าเราร้องได้เป็นเพลงป๊อปธรรมดา
เออ อืม
คนจะเชื่อเราไหมที่เราไปร้องละครเวที
อืม
เออ
ทาง Showhopper บอกว่า ขายได้ต้องขายได้เชื่อพี่
เออ อืม
ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
อืม
เปิดเพิ่มรอบแล้วสำหรับวันที่8 ได้ค่ะ
จริงเหรอเปิดหรอ
เพิ่มรอบแล้ว
เพิ่มรอบแล้ว
แสดงว่ากระแสตอบรับดีไงเออ
ใช่อย่างไม่น่าเชื่อขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ยังจำกันได้อยู่ว่าเรายังชอบการร้องเพลงและยังคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจว่ากลับมาร้องเถอะกลับมาร้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียกว่า
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนหนูนาจัดที่ไหนนะ
เป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่ค่ะจัดที่ Grand Hyatt ค่ะ
อืมจัดที่ไหน
เออ
ใช่ค่ะ
หนึ่งบทเพลงหน้าไมค์แบบว่าเรียกน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออ
ได้เหรอ
ลิขสิทธิ์เนี่ยปล่อย
สัก
ได้ไหม
ไม่ได้
จริงเหรอ
ถือเป็นการ
<laughs> ได้ไหมล่ะ
ตอนนี้ปล่อยไม่ได้เขาปล่อยในคอนเสิร์ตได้เขาร้องเองไม่ได้
ได้ไหมล่ะ
ถือเป็นการกลับมาอย่างอบอุ่นเนาะเวลา
ไม่
อบอุ่นค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจัดเล็กๆก็คือรอบหนึ่งแค่100ที่ เพราะหนูอะบอกทาง Showhopper ตลอดว่ากลัวไม่มีคนมาดูค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราค่อนข้างไม่มั่นใจ
ตอนนี้ขยาย
ตอนพยายามขยายค่ะ แต่ว่าด้วยท ไทม์ไลน์อะไรต่างๆเขาเลยขยายเรื่องวันไม่ได้ก็เลยกลายเป็น1วันเพิ่มอีกรอบหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่วันเดียวกัน2รอบ
ถือว่าเป็น หนูกลับมาจากมาในรอบกี่ปี
2 ปีกว่าเลยนะเอ้ย
ก็เหมือนเท่ากับละครไม่สิแต่ว่า
ใช่ตั้งแต่ละครเวทีเรื่องล่าสุดหนูก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยอ่ะ
เออกลับมาร้องเพลงแล้วก็สามสองสองสอง
ใช่ค่ะ นานนานเลยนานนานกว่าการแสดงอีกใช่เพราะแสดงเรายังแสดงแต่ร้องเพลงนี้ไม่ได้ร้อง
สามต้องสาม
เออ
เลย
โอเค
ใช่
โอ้สามแล้วใช่ไหม
โควิด โควิดเหงาเลยโควิดร้องเพลงเหงาเลย
ได้ครับโอเค
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ะ
ะอินเสิร์ตจารุณา
ณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ